สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็มาเก็บบรรยากาศ อัปเดตรถเข้าออกในบขส ในวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรถเข้าออกกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศในบขสสุรินทร์นะคะ ช่วง เกือบสิบนาฬิกานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เก็บบรรยากาศรถออกเข้าออกในบขสในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บรรยากาศในบขสช่วงนี้ก็ รถกำลังออกนะคะ เก้าโมงกว่าๆกับ สิบโมงนะเพื่อน เอฟ ซี ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ มันก็จะเป็นด่วนเก้าเก้านะคะ ออกจากบขสแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการนะคะ ก็ หลายครอบครัวก็หยุดพักผ่อนแล้วก็พาลูกไปเที่ยวกันนะคะ แล้วนะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศสายๆในบขส ให้กับทุกคนทุกท่านนะคะได้ชมกัน นะคะ ถ้าเราเก็บบรรยากาศช่วง สิบนาฬิกานะคะเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้ก็รถชินเกียรติเข้าเข้ามานะคะ นะคะ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันเสาร์ ไปเที่ยวไหนกันดีเนาะเพื่อน เมื่อวานก็หลายคนก็คงโชคดีนะคะ หลายคนก็โชค โชคร้ายนะ <laughs> คือซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ดีใจกับคนโชคดีแล้วกันนะคะ รถ ภูเก็ตโคราชอุบลก็เข้ารอบสิบโมงนะคะ ก็เราก็มาเจอคุณยายขยันอีกแล้วค่ะยายสวัสดีจ้ายาย ถั่วเจ้างามเนาะวันนี้ โอ้
เอากี่มัดคะ
สวยนะคะยายก็ ยายเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยัง
ยายบ่ได้เฮ็ดหน้า
ยายพอดีนะยายคือมันแท้
ยายมันตัวยายอยากได้เงิน
ยายอยากได้เงิน ขอลูก ยายมีถั่วสวยนะคะพี่ยายมาจากศรีสะเกษนะก็มารถไฟ ก็มานั่งขายอยู่ตรงนี้ ทุกวันนะคะ ข้างในนี่ก็เป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะก็ รอนะคะช่วงนี้ก็สิบโมงเศษๆแล้วนะคะพี่ รอว่ารถคันไหนออกบ้างนะคะ ฝั่งนี้ ช่องจอมนะคะ รัตนบุรี แล้วก็มีสองแถวมาจอดช่วงเช้า ฝั่งนี้นะคะ มีนครชัยแอร์นะคะอยู่ กรุงเทพสุรินทร์นะคะ ดูชุดพนักงานนะคะดังแอร์โฮสเตสเลยนะคะเพื่อนสี ชุดสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้า หน้าบ้านแอดมินเลยนะคะคิวรถก็อยู่หน้าบ้านแอดมินเลย เป็นรถนครชัยแอร์ก็รถร่วมบริการนะคะ วิ่งทุกวันนะคะเยอะ วิ่งเยอะมากนะคะ วิ่งได้ทั่วไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นฝั่งรถตู้เข้านะคะ สุรินทร์ศรีขอรภูมิ ออกไปแล้วนะคะกรุงเทพสุรินทร์สามหนึ่งสามสี่นะ เบอร์สองสิบ รัตนะก็วิ่ง ริมนี้นะคะช่วงออก ไปคันแล้วรัตนะนะคะ วันนี้อากาศแดดเปรี้ยงเลยนะคะเพื่อนสีค่อนข้าง ร้อนนะคะ อุ่นๆนะคะวันนี้ นะคะ อากาศไม่เย็นเหมือนทุกวันนะคะ ค่อนข้างอุ่นขึ้นแล้วนะ จะเป็นรถร้อยเอ็ดเมืองสวงนะคะ นี่คือบรรยากาศใน วันที่สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะช่วง สิบนาฬิกานะ เก้านาฬิกาสี่สิบ ห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ มีสุรินทร์ลำดวนหนองยาวนะคะ ค่ะนั่นก็จะแอบเข้ามานะคะคันเมื่อกี้นะคะ เพื่อนที่เราก็เก็บบรรยากาศในบขสให้กับทุกคนทุกท่านได้ ชมกันในวันที่สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะบรรยากาศรถ เข้าออกในบขสสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกที่กำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา ต้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอ คลิปใหม่ๆ ต่อต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะอัปเดตบรรยากาศสถานการณ์ในบขส ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมในวันต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัว ลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ